ก็ขออนุโมทนาบุญ กับลูกหลาน หลวงปู่ คุณยายหลวงพ่อท่าน ที่ได้ ตั้งใจประกอบพิธีบูชาข้าวพระกัน ซึ่งการบูชาข้าวพระ ในวันอาทิตย์ต้นเดือนนี้ ได้เกิดขึ้น ตั้งแต่ก่อนจะเริ่มสร้างวัดพระธรรมกาย เรารักษาสิ่งเหล่านี้มา เพราะว่าเป็นบุญใหญ่ ที่คุณยายสั่งนักสั่งหนาบอกให้ทำ เพราะผู้ใดที่มาร่วมบุญใหญ่อย่างนี้แล้ว ก็เป็นอันว่า แก้ผังจนไปทุกภพทุกชาติไปนะเพราะฉะนั้นใครที่ร่วมบุญกันในวันนี้ ให้ได้บุญเยอะๆด้วยกันเนอะ
สาธุ
ก็ขอทบทวนโอวาท เป็นโอวาทในปีพุทธศักราช 2542 แต่ว่า ดูแล้วเหมาะกับพวกเรา ในยุคนี้ จึงได้เอามาทบทวนกัน <coughs> การสร้างบารมี เป็นงานที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติ เป็นงานที่แท้จริงของตัวเราเอง เพราะเรา เกิดมาเพื่อสร้างบารมี ดำเนินตามรอยบาทของพระบรมศาสดา มุ่งแสวงหาสาระอันแท้จริงของชีวิต เพื่อให้ไปถึงจุดหมายปลายทางคือ ที่สุดแห่งธรรม แต่ในระหว่างการสร้างบารมี ก็เป็นของธรรมดา ที่เราก็จะต้องเจออุปสรรค เพราะ อุปสรรค เป็นเพียงเครื่องทดสอบกำลังใจของนักสร้างบารมีเท่านั้น หากเราใช้สติและปัญญาแก้ไข ปัญหาที่เกิดขึ้น เราก็จะบรรลุผลสำเร็จได้ เรา เกิดมาในยุคกำลังขยายงานพระพุทธศาสนา ไปทั่วโลก เป็นนักสร้างบารมีในยุคที่พร้อมเสมอต่อการสร้างบารมี เป็นวีรบุรุษแห่งกองทัพธรรม เป็นวีรสตรีผู้นำบุญของโลก ที่จะนำพาชาวโลกไปสู่สันติสุขอันแท้จริง เราก็จะต้องร่วมกัน ช่วยกัน ทำให้ชาวโลกทุกคน ได้เข้าถึงพระธรรมกายในตัว งานนี้เป็นงานใหญ่ ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจ จากลูกทุกๆคน ที่จะเสียสละและทุ่มเทความคิด สติปัญญา ทุกอย่าง เพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนา ถ้าหากเรามีกำลังใจที่เข้มแข็ง มีจิตใจหนักแน่นไม่หวั่นไหว เราจะมองไม่เห็นว่าอะไร เป็นอุปสรรค เพราะในใจของเรา ก็จะมีแต่คำว่า ทำอย่างไรจึงจะบรรลุเป้าหมาย ทำอย่างไรทุกคนจึงจะเข้าถึงพระธรรมกาย เราจะไม่วิตกกังวลกับปัญหาใดๆทั้งสิ้น เพราะอันที่จริง ปัญหาในโลกนี้ ไม่มีอะไรใหม่เลย ไม่ว่าปัญหาบ้านเมือง สิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ เศรษฐกิจตกต่ำ หรือปัญหาอื่นๆอีกมากมาย ล้วนเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต เพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบไป ตามยุคตามสมัยเท่านั้น แต่ปัญหาก็ยังคงเหมือนเดิม เพราะมนุษย์ ยังมีกิเลสตัวเดิม มีความโลภมีความโกรธมีความหลงเป็นรากฐานเดิมๆนั่นแหละ เพราะฉะนั้น แม้มีปัญหาและอุปสรรคเกิดขึ้น แต่เราจะต้องยกใจให้สูงขึ้น แม้ใครจะไม่เห็นด้วย กับการสร้างความดีของเรา แต่เราก็จะต้องสร้างบารมีให้เพิ่มขึ้น ไม่เห็นด้วยนะมันเรื่องของเขา แต่เรื่องของเรา ก็สร้างบารมี ให้มันเพิ่มขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มีหัวใจเข้มแข็ง ประดุจพระบรมโพธิสัตว์ ผู้พร้อมเสมอ ต่อการทำความดี มีใจตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม เป็นผู้นำมหาชนในการสร้างบารมี นั่นพระบรมโพธิสัตว์ ท่านเป็นอย่างเงี้ย พระบรมโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์เลย ท่านเป็นของท่านอย่างนี้ ซึ่งเราก็เคยได้ยินมาแล้ว แม้ขนาดลอยคออยู่กลางทะเล กลางมหาสมุทรกลางคลื่นกลางลม แบกแม่ของท่านอยู่บนคอว่ายน้ำฝ่าคลื่นฝ่าลม แต่ว่า เราก็ตั้งปณิธานเลย จะพาสัตว์โลก ข้าม ทะเลทุกข์มหาสมุทรทุกข์ให้ได้ จะขนไปให้หมดโลกเลย แต่ว่า ก็มีเหตุทำให้ยังขนไปได้ไม่หมด ก็ เป็นโชคดีของเรา ที่จะได้ขนต่อไป คิดซะอย่างนี้สบายใจ ดังนั้น จงอย่ารอคอยให้พร้อมในทุกสิ่ง แต่จงพร้อมเสมอ เพราะ เราได้มาถึงยุค ที่ต้องพร้อมเสมอ ต่อการสร้างบารมีแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งที่ท่านเป็นพระบรมโพธิสัตว์ ท่านทรงสร้างบารมีในยามที่ลำบาก ท่ามกลางอุปสรรคขวากหนามที่ขวางกั้น ในสถานการณ์ที่ไม่มีความพร้อม แต่ท่าน ก็อาศัยความไม่พร้อมนี้แหละ ท่านก็อาศัยความไม่พร้อมนี้แหละ เป็นโอกาสทองของการสร้างบารมี ทุ่มเทสร้างบารมีอย่างสุดกำลัง แม้ชีวิต ก็สละได้ หลวงพ่อ จึงขอยืนยันว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้ เป็นสิ่งที่ดี และถูกต้อง เราทำความดี เราต้องได้รับผลแห่งความดี เหมือนหว่านพืชเช่นไร ก็ย่อมได้ผลเช่นนั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในระหว่าง ก็อย่าหวั่นไหว อย่าท้อถอย ให้อดทนประหนึ่งช้างศึกอาชาใน ที่เข้าสู่สมรภูมิรบ ไม่มีความครั่นครามใดๆต่อคมลูกศรของศัตรู ที่ทิ่มแทงมาจากทิศทั้งสี่ นี้ก็เป็นโอวาท เมื่อปีพุทธศักราช 2542 วันนี้ย้อนกลับมาทบทวน เพราะว่าโดยสถานการณ์ของโลก ลูกศรมันมาทุกทิศเลยตอนนี้นะ
ครับ
โควิดควายวิดอะไรก็ไม่รู้ละ เรื่องอื่นๆตามมาเป็นกระบวนเลย แล้วไงล่ะ ก็สู้ไม่ถอยอันนี้
ครับ
ช้างศึกอาชาใน เข้าสู่สมรภูมิรบ ย่อมไม่มีความครั่นคราม ต่อคมลูกศรของศัตรู ที่แห่มาอย่างกะหาฝนจากทิศทั้งสี่ ฝากเอาไว้ กับลูกหลานหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ทั่วทั้งโลกด้วย
สาธุ
อ่ะ เราฟังเพลงจักเพลงหนึ่ง
เรามาเพื่อพาใจ วไป สู่จุดหมายชีวิต นิรันดร์ ชีวิตพ้นจากความฝัน เหนืออัศจรรย์ให้เจ้ามั่นใจ พ่อยืนอยู่ที่ตรงนี้มาสิคนดีทางนี้สดใส ลูกน้อยจงเดินก้าวไป และอย่าหวั่นไหว แม้มีขวากน้ำ ผู้ทองผู้เพชร ผู้พลอย กำลังรอคอยลูกจงอย่าครามก้าวเท้าซ้ายขวา ติดตามโลกนี้งดงามยามที่เจ้ามั่นใจ ยามที่เจ้ามั่นใจ เรามาเพื่อพาเจ้าไป สู่จุดหมายชีวิต นิรันดร์ ชีวิตพ้นจากความฝัน เหนืออัศจรรย์ให้เจ้ามั่นใจ มองดูพ่ออยู่ตรงกลางบนหนทางแห่งความสวย กำลังจะถึงเส้นชัย ถ้าเจ้ามั่นใจก็ไปด้วยกัน กำลังจะถึงเส้นชัย ถ้าเจ้ามั่นใจ ก็ไปด้วยกัน กำลังจะถึงเส้นชัย ถ้าเจ้ามั่นใจ ก็ไปด้วยกัน
สาธุ